ก็สวัสดีด้วยนะครับผมทันนี่โดบดี้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม HoN นะครับ Hero of Newerth นะครับผมตัวที่ผมเล่นคือตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Berserker นะครับเป็นตัวที่แบบ บึกถึกทนและตีแรงนะครับแต่ว่าผมเล่นคือไม่ถึกไม่ตีแรงเฮียเล่นกากมาเลยครับผมฝึกเล่นนะอยู่ในช่วงฝึกเล่นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตานี้เป็นตาที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมเล่นเกมนี้จุดประสงค์ของผมก็คือเก็บไว้เป็นความทรงจำครับเพราะว่ามันจะไปแล้วอ่ะผมท้ออ่ะ เดี๋ยวผมลองออกแบบปกติดิเฮีย ออกปกติดิ For like now to for now นะนะนะ for like now นี่ อันนี้มันช่วยที่อะไรก็รู้นะผมเห็นในคลิปมันออกอะ ตอนนี้กูจะโชว์ละ อ้าว เฮ้ยเพื่อนกูกลางเหรอ เฮ้ยไม่จะดีเหรอกูเล่นไม่เป็นด้วยนะ
บุญแบกกลางดิ
บุญแบกมากลางไหมเพื่อนกูเล่นไม่เป็นด้วย บุญแบกกลางนี่ก็ ฮะ
จะไทยกดหนึ่งเพื่อน
แปลหน่อยแปลหน่อย <laughs> โอ้กูนี่เล่นไม่เป็น ตัวนี้เนี่ยกูมาฝึก
อะไรยืนเลยยืนเลยไม่เป็นไรหรอก ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
แบกด้วยแบกด้วยแบกด้วย
ไม่แพ้หรอก
เฮ้ยฟินโหดฟินโหดฟินโหดจริง
ฟินโหดฟินโหดตอนเนี้ย
ตายแล้วเล่นกับมันก็โหด แบกกูด้วยฟินเอาแบบโหดๆตามเหมือนตามเมื่อกี้แต่แบบไม่เอาแพ้เหมือนตามเมื่อกี้
ใช้ฟินที่คู่เคนตาที่แล้วเหรอวะ
เออใช่ใช่อ้าวมึงดูมึงก็มามึงก็ด้วยเหรอมึงเล่นตัวอะไรอะ
กูเล่นโซฝั่งนู้น
เอาเหรอ มึงไปฝั่งนู้นเลยมึงไม่ต้องมาฝั่งกู ทีมกูทีมมึงแค้นกันอยู่ ไป
วันเหรอเป็น
แม่งเจอผีกระหังอ่ะ เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
ถอยไป
เย้จะซื้อไม้ใหม่เลย
ศัตรูหายไป
อย่างชอบไอ้สัส
เฮ้ยมันเหลือเกินแล้วพี่มันเกิน
เออเกินว่ะ
บนหนึ่งครับบนหนึ่ง
มาดิกูสู้กับมึงอยู่แล้ว
My faith guides me. With blinding fury! Ah! That's a back! Crush them!
ตอมเบอร์นี่วันจะสมีอาเชโนวันจะสมีโนวาเตดูวันจะสมี กดยับอะผมกดยับอะ กดยับผมกดยับอะ รูนมายังวะ
This will be fun.
ไว้ปูนไว้
Show me to the beasts.
The they have bad the the brass chat the what she says to the west.
Show me to the beasts.
มาดี มาดี ได้แม่งกำจัดทิ้งต่อหน้าต่อตากู
For battle. My faith guides me.
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
Invisibility รอกูแป๊บ
หาไม่มีด้วย
สุดยอดกล้วยทอดสอง
ไม่กลับตายการเบรดไม่กลับตาย เอาเฮ้ยสวนสวน
กันเบ็ดอะกันเบ็ด
เอาแม่งดีเอาแม่งดีสวย
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตินะ
With blinding fury! Crush them!
ได้ไม่ให้คีกูสักตัวเลยได้ คุณแรกกูจำมึงไว้
For battle!
แต่ be the very closer
To the beasts! This will be fun.
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตินะ
ปาดล่อสมือแหกสองแตกกันไปเลย
ต้องกดไลค์
มึงเก่งมาจากไหนวะ มึงเก่งมาจากไหนมึงก็แพ้กูแล้วมึงเก่งมาจากไหนมึงก็แพ้กูแหละกูแค่นั้นแหละ
To the beasts!
มาดิ มาดิ มาดิ
My faith
จิปจานิจมนานินมนานิ
To battle! With blinding
ไอ้เหี้ยเบื่อแม่งว่ะไอ้สัตว์
For battle! My faith guides me.
Double damage เออไปก่อนไปก่อนวะ
ศัตรูหายไป
นี่ไงมาดิ นี่ไง
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
มาน้ำหมดว่ะเพื่อน
มาแล้ว
มาได้ตัวหนึ่งละกลับเติมเลือดอะไรพอละ เวนาเวนาเวนาโบเดอร์ เอากูเป็นไรตายวะ เดี๋ยวชอเนนะเดเวชีนอเน กูอ่อนให้มึงบาดกูขี้เกียจกลับบ้าน
ศัตรูหายไป
นะเนเวนพอ
บนหายบนหาย
ศัตรูหายไป
ที่เป็นพอเด้ที่เป็นพอเด้ที่เป็นพอเด้
ศัตรูหายไป
สวย
มันไม่มานานแล้วกระทืบแม่งเลย
เฮ้ยบาดกำลังขึ้นไป
Killer.
โอเค
มันฟาร์มต่ออยู่แล้วเพื่อนมาเก็บมันเลย
ศัตรูหายไป
With blinding fury! Time to rage! For the
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
Show me to the beast!
กูลังไปเพื่อน
ส้นตีนทั้งนั้น จัดมันใครก็ได้
For the prophet! With blinding fury! Time to rage! My
มาไม่ได้บวกไอ้เหี้ยกูท้อ มา
ศัตรูหายไป
Show me to the beasts! My faith guides me.
นั่นเจนนอนดูเซ่
มันไม่อยากฆ่ามึงหรือเปล่า
นอนดูเซ่เจนดูเซ่บัตรหายบัตรหาย
For battle! Show me to the beasts! My faith guides me.
แน่นอนแน่นอนในฉันนอ
เฮ้ยคือขี่ไล่คักแท้
โอ้โหเชี่ยโดนบัตร
For the
เอ้า กูงงเลย กูงงเลย
คุณหายหมดนะเพื่อน
งงเลยสัตว์
ศัตรูหายไป
My faith guides me.
ขอกำลังเสริมหน่อย
นาน
โอเคโอเค
นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
This will be fun. Time to
โอ้โหทีม
ศัตรูหายไป
ดูรูนก่อนเพื่อน
ระวัง
ออกสนับก่อน
My faith guides me.
โอ้โห ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวนี่คุณอยู่ไม่ไกลอ่ะ
เฮียผมได้รูนตลอดเลยวะ
For battle! For the prophet! To battle! With blinding fury!
เจ้าโนโนเมโนมาโนเมโน
My faith guides me. I don't have the strength just yet.
กูว่ากูโดนกูว่ากูโดน กูว่ากูโดน
ศัตรูหายไป
260มาดีครับ
Show me to the beast.
มาดีครับหายหมดเด้อหายหมดเลยวะหายหมดแมปเลยวะ
ถอยไป
For the prophet!
โอ้ยเชี่ยกูโดน
This will be fun. Show me to the beasts.
โอ้ยมาไล่กูอย่างเดียวเลยเพื่อน กลับก่อนดีกว่า
My faith guides me.
เอ๊ะ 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 เฮ้โย่มันจะฟัดดิรถแน่แล้วเราตอนแล้วเรียกมันจะตอน นี่ไงแรปเปอร์ไงไอ้เหี้ยแรปเปอร์ขนลุกเลยสัส บวก แค่ขอแค่บวก กูบ้าแล้วกูบ้าแล้วกูบ้าแล้ว
ปีนเข้ามันเลยสูตายแอดแลดสองเลย
อ๋อเอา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 
บ่เหลือแล้ว
เอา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 กูสู้
ตายแอดแลดสองเลย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้เชี่ยบัตรเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์ แม่ง สวย สวยนะ บัตรแม่งเหิมเกลิมวายเฮีย
นาน นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
แบบว่าเซมัสว่าเซมัสว่าเซนัสว่าเซนัส ขโมย1 stack และ heal เลือด10หน่วยทุกๆ 0.5 วินาทีไปว่า10วินาทีจากศัตรูภายในรัศมี600หน่วย buff จะหยุดเวลา6วินาทีหลังจากหมดระยะเวลา skill จะทำความเสียหายเวททันที200หน่วยแก่ creep โอเคก็เป็น skill เคลียร์ creep ดีๆนี่เองครับผม เฮ้ยตอนนี้ผมมาดีว่ะไอ้เหี้ย เอา ไม่ไง ทีเดียวเลือด creep เหลือครึ่งหลอด ว่าต้องคุยอะไรว่าซ่าน ใจเย็นเพื่อน
For battle! My fate guides me.
800ว่ะ หายหมดเลยวะเพื่อน
For battle!
กันเบรกกันลามไปล่างนะ
For battle! This will be fun.
รูนผมต้องได้รูนจริงทุกรอบโอ้ยเฮ้ยเอ้ย โดนเลยว่ะ โอ้โห โดนเซิงว่ะ ไม่ใช่นี่มันเอารูนไปเลยสัตว์ มึงมีเงินเท่าไหร่วะกูดูเงินแม่งก่อน โอ้โหเงินมันเยอะมากเลยดูดิเงินผมก็เยอะอ้าวใช่ป่าวะ
นาน นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
โถมมัน ได้แล้วแหละ โอ้โหเฮียดูดเลือดเต็ม โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
Double tap.
โอ้โหไอ้เฮียไม่ถึงไอ้สัตว์ จะเอามันเพื่อนสวย
ยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
เข้าปะทะตรงนี้
สวยสวยสวย นี่ไงกูต้องได้ ป้อมกลางแม่งวะ เมื่อกี้ผมมันได้ตีเฉยแม่งลุมผมเว้ย
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
โถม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 บนโถมบน
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมั่งเหรอฮะ
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ กูว่าไม่เบนก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนละกัน มา ได้ของดีแล้วศาสตร์
ขอกำลังเสริมหน่อย
มีใคร warp ป่ะมีใคร warp ลงป่ะ มี warp ป่ะ
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
ต้องมีส่วนลบ
จะแรกหรือจะวาร์ป
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
อัปเดตปะใครจะวาร์ปมั่งอ่ะ
มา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 เอาแล้ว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  หูเยอะชิบหายแล้วว่ะ
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
โอ้เชี่ยมานาหมด มานาหมด
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตี
โอ้ยเหี้ยวาร์ปลงสองคนชิบหายแล้ว
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
โหเพื่อนมันยิงมานาหมดว่ะกด Berserk ไม่ได้
อ่ะเนาะ
เซ็งว่ะมานาหมด โอ้4-4แล้วเฮ้ยผมฆ่าใครไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เกมตึงนะเกมตึงนะตอนเนี้ยเกมตึงนะ
ระวัง
หอยทากถ้าเก็บแล้วเราจะได้อะไรวะโล่เหรอ หรือเก็บไปงั้นแหละเนี่ยมันบอกโล่ 0.0 ก็ คือได้ 0.0% คือก็ไม่ได้เฮียอะไรบอกวะเก็บเพื่อ บวกแม่งเลยเพื่อน ตัวจริงก็เปล่าวะตัวปลอมนี่หว่า เฮ้ยผมแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่าวะ แอบ เฮ้ยเด็กหลงล่ะ มาละมาละมาละสัตว์ มาดิมาดิ
ตายแอดแลดสองเลย
มาดิมาดิ
ปีนเข้ามันเลยสิ
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
แมนบอยามด้วยการขอสี
คุ้มจัดอ่ะ
สัตว์มาแล้ว ตามมีกูอ่อนให้เฮีย เอาออก เอาฟักออก เอาฟักออกทำไมโอ้ถ้าไม่เห็นเบนมานะผมเก็บ5เมื่อกี้ไอ้เฮียผมพูดเลย ของจริงตาเนี้ย เอาผมไม่ลงหรอกผมพูดเลยเว้ย เดี๋ยวเพื่อนไม่ต้องรีบ เอ้ยได้เลยนี่ว่าขายไปเลย เนี่ยออกไปเลยเพื่อนเดี๋ยวรอดักนะเพื่อน ฝั่งนั้นมันเกิดไม่ได้แล้วดูดิผมเกิดแล้วอ่ะฝั่งนั้นมันจะเกิดได้อย่างไรอ่ะผมถามจริงนะ
พินมาดิ
ถามจริงๆผมเกิดแล้วฝั่งนั้นจะเกิดได้อย่างไร
ซูมเลย
เฮ้ยได้นะได้นะได้นะบ้าว่ะบ้าว่ะ ได้นะเอาแม่งดิเอาแม่งดิ กันเบดกันเบด โอ้ยเฮ้ยมีเกาะท้อน
เอาอีสัตว์เป่าไม่โดนอีก
ว้า
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหว้
ตายแอดแลดสองเลย
สวยสวยสวย เราเก่งแล้วเพื่อน
ต่อไหมพี่
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เทพโตรมาเองเมื่อกี้ผมมันมีจะเกาะอ่ะ โหผมฆ่าได้แล้วผมแบบอันนั้นเลยไงเฮีย ฆ่าได้แล้วแบบ
อันตราย
มันตื่นเต้นอะแบบเลือดมันร้อนมันเอาอย่างเดียวมันเอาอย่างเดียวอะ กันเวทแม่งจะออกเกาะท้อนทำเฮียอะไรวะไอ้สัส แม่งแครี่สู้ชีวิตนี่หว่ากันเวทอะ รอเลยจัดเลยดิ
I think I'm going slightly mad. My fate guides me.
แต่
My weapons ache for battle! To battle!
กันเบดแม่งมันไปปักวอร์ดวะ
Guides me.
ปวอร์ดเปล่าวะ เปิดปึ๊บ ล็อกแล้วเพื่อน ทีเดียวโอเค
ขี่ไล่คักแท้
บวกเลยบวกเลย
เฮ้ยกลัวลำแข้งว่ะเอาโซใช่ไหม
บวกเลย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 
เอาโซหรือเอาบัตร
ได้หมดอ่ะตอนเนี้ย เอาแม่งได้กี่ตัวก็ได้อ่ะเนี่ย
สองเลย กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
ปล่อยแม่งดิปล่อยแม่งดิมึงอยู่ไหน กูเห็นแบบแบบมันไปไหนวะ บ้าเลยนะไอ้สัตว์ บ้าเลยนะไอ้สัตว์ มามึงเข้ามา
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
Show me to the beasts.
บ้าแล้วสัตว์
Commands me to
โอ้ มันหยุดทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพื่อนนะอย่ายอมแพ้นะ อ๋อมันหยุดทำไมอ่ะ โหเฮียดูรอเวลา42949 กดชิปแล้วกด enter นี่หว่า ดูตัวผมอย่างเท่ เฮ้ยเท่จริง เท่เกิน กดอะไรแคปรูปวะนี่ไง ใช่ปะ นี่ไงแคปรูปแล้ว Yeah. Yeah. Where? ถ้าบัตรไม่เอากูนะ บัตรวะ มันไส้บัตรวะเฮีย มันไส้บัตรวะ
พร้อมแล้วบ่สู ขันพร้อมแล้ว
เอามันไม่ตอบกูมันไม่ตอบกูเลยอ่ะ แม่งไม่ตอบกูเลยได้บัตรมึงปล่อยกูเล่นอยู่คนเดียว
My faith guides me.
ไปไปไปเอามันอ่ะข้างบนอ่ะ
เมดเบนไม่มีอะไรหรอกว่าแปลกๆว่าเมดเบน
Guides me. This will be fun.
เอาละ
Show me to Regeneration. To battle!
หนีไม่ทันบัตรมาบัตร บัตรเก็บบัตร
เสร็จกู
เฮ้ย
มือ
มันก็เป็นจังซั่นเลย
เอากูไม่ลงแล้ว
กันสิอ่อนปานนี้ไปขี้ข้อกันมาโลดดับแนวกันเบิดเลย
เอากูไม่ลงแล้วทำโชว์มันเอาผมไม่ลงแล้ว ประกอบเวล3แล้ว
ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
ออกอะไรดีต่อวะ ออกของถึกก็ออกเกาะดีกว่าวะออกถึกไปเลย ชนะแล้วตอนนี้ครับ ผมแบกอะครับพี่ดูดิ ถ้าผมไม่แบกก็ไม่มีมันถึงมาแบบนี้หรอก
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
1,200เหรอ 1,500
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
กระสุนพระราชทาน what the fuck
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวมันยอมแพ้กันว่ะ ผมอยากออกแบบ damage จ๋าเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอดยอมว่ะ เอาได้ถ้าเพื่อนใจถึง
บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับ
อันตราย
ครับ
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว กระดอกกระเดียแต่อ๋อ มึงสมาเก่งลืนบ้านลืนเมืองแค่แรกสองเลย
ตายแท้
เอากูไม่ลงแล้วมันเอากูไม่ลงแล้วนะผู้ชมมันเอาผมไม่ลงแล้ว <laughs> มีความสุขจริงๆ
โจมตี
บอมบนเดี๋ยวปะ
อุ้ยไอ้เชี่ยมันออกสองเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นโอ้ ออกสองเลยอ่ะเกิน ผมโหเกินไปเปล่าวะ
ปาดบักคำน้อย
นี่ไง
คือมาเก่งคักแท้
ดู
ระวัง
กูลางไปเพื่อน
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
ว่ามึงรอดนั่นไงสวย
บาดโอ้ มึงคือมาโพดมาเหลือแท้โอ้ยกะสิอ่อนปานนี้ขี่ข้อกันมาโลด
มันวิ่งมาทำเหี้ยอะไรวะ
My faith guides me.
ว้าวไอ้เหี้ย ออกวิงโบแม่งว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยถ้าผมออก hard นี่จบเลยนะเฮ้ยออก hard ได้เลยนี่หว่า ออกมาเลย ออก hard มาเลย โอ้บัตรไม่เล่นกับผมเลยอ่ะ
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
โอ้ โหนี่ไงรอเลยรอแอคเลยรอกอดอกเลย
มาเดมาเดปะกิ้งเดกิ้งเด
รอเลยรอเลยอ่ะไปเลย โอ้กูโดน ดูคนดูผมนี่ MVP โอ้ผมพูดเลย MVP ตาแรกของชีวิตไอ้เหี้ย
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วคักอีหลีเหรอคักกระดอกกระเดีย
เป็นยังไงหมอ
เฮ้ยต่อป้าใครได้เชิญมาหน่อยอ่ะมันรอห้องนานอ่ะ
แท้ ซุ่มเทพชนะอีกแล้วโอ้โหสมาเก่งคักแต่นอ
โอเคครับผมก็ EP นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็สกอร์ผมก็ประมาณ17ตัวเลยนะท่านผู้ชมนี่17ตาย5 assist 4นะครับผมของก็มีประมาณนี้ครับแบบแรงมากๆเลย โอเค เจอตาต่อไปครับผม แอคคอ